สวัสดีครับกลับมาพบกับบ้านโปรแกรมนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาช่วยกันแก้ไขปัญหา เรื่องไอคอน Google Chrome ที่อยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยหายไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น Windows 10 64 บิตนั่นเองนะครับ ตัวนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ 4 ในการแก้ไขหรือว่าทำให้ไอคอน Google Chrome เนี่ยกลับมาอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ครับสำหรับใครที่ ไม่เก่งคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่เก่งภาษาอังกฤษ หรือว่าไม่ถนัดด้านคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้เลยนะครับ สามารถทำตามผมได้ทีละขั้นตอนได้เลยนะครับทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คกันก่อนนะครับว่า Windows ของเราเนี่ย เป็น Windows อะไรนะครับและกี่บิตนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมใช้ Windows 10 64 บิตในการทำคลิปวิดีโอขึ้นมานะครับสำหรับใครอยากทราบว่า Windows ของเราเป็น Windows อะไรนะครับ เราสามารถเลื่อนเมาส์ของเรานะครับ ไปชี้ที่ This PC หรือ My Computer หรือ ไอคอนที่ขึ้นเป็นรูปคอมพิวเตอร์นะครับ ให้เราทำการคลิกขวาหลังจากที่ไปชี้นะครับ คลิกขวามีเมนูขึ้นมาเลือกไปที่ Properties นะครับ ตรงนี้นะครับก็คลิกเข้าไปเลย เมื่อคลิกซ้ายเข้าไปแล้วที่ Properties นะครับ ก็รอให้ Windows โชว์ข้อมูลและสเปคขึ้นมานะครับว่าสเปคคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ใช้ Windows อะไรนะครับ อย่างอันนี้นะครับก็จะโชว์รายละเอียดในหน้า System นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะโชว์ 64 บิตนะครับ ของผมก็จะเป็น 64 บิตนะครับ ต่อมานะครับเวอร์ชันนะครับอ๋อไม่ใช่ Windows ที่ใช้นะครับก็จะเป็น Windows 10 นะครับ ตัวนี้จะเป็น Pro สำหรับเพื่อนๆอาจจะเป็นตัวอื่นแต่ก็คล้ายๆกันนะครับ ถ้าเป็น 64 บิตนะครับ โอเคครับ เมื่อเราทราบว่า Windows ของเราเป็น Windows อะไรแล้วนะครับ ทีนี้เรามาแก้ไขอาการคอมพิวเตอร์ของเราไอคอนหน้าจอที่เป็นของ Google Chrome เนี่ยมันหายไปนะครับ ปกติมันจะอยู่หน้าจอเราจะสามารถใช้งานได้ปกติ แต่วันหนึ่งมันเกิดหายไปแบบนี้เลย นะครับ เราจะเรียกใช้ Google Chrome เนี่ยมันก็ ไม่มีให้เรียกใช้ในหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ เราจะทำอย่างไรให้หน้าจอคอมพิวเตอร์มีไอคอน Google Chrome เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีที่ 4 นะครับ ที่จะมาแนะนำกัน วิธีนี้นะครับเราจะใช้ข้อความนี้นะครับ ใช้ข้อความนี้ในการ เอาไอคอนของ Google Chrome กลับมาอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราเหมือนเดิมนะครับ วิธีนี้นะครับ เดี๋ยวผมแนบข้อความตัวนี้เอาไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะครับ เพื่อนๆก็สามารถคัดลอกแล้วก็ทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะโอเค เมื่อเรามีข้อความนี้แล้วนะครับ ให้เราคลุมดำนะครับ คลุมดำแล้วคลิกขวาหนึ่งครั้งนะครับ คัดลอกนะครับหรือว่า Copy นั่นเองนะครับ ก็คัดลอกมานะครับ จากนั้น มาที่แว่นขยายนะครับ เอาเมาส์มาชี้ที่แว่นขยายหนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่แว่นขยาย รอนะครับ ให้เมนูขึ้นมา เมื่อมีเมนูหรือว่าหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราไปคลิกที่ เคอร์เซอร์ที่กำลังกระพริบอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ในช่องแว่นขยายนี่นะครับ ก็กดไปหนึ่งครั้งนะครับ คลิกซ้ายไปหนึ่งครั้ง จากนั้นคลิกขวาอีกหนึ่งครั้งนะครับ กด วางนะครับ หรือเพสตรงนี้นะครับ ก็กดวางไปนะครับ เมื่อวางเสร็จแล้วนะครับ จะมี base mat ขึ้นมานะครับ หรือโฟลเดอร์ขึ้นมาแบบนี้นะ ให้เราเอาเมาส์นะครับ ไปชี้ที่โฟลเดอร์นั้นเลยนะครับ จากนั้นคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ ผมจะพยายามไปช้าๆนะครับ เพื่อนๆจะได้ตามผมทันนะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมานะครับ รอจนมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา หรือว่าโปรแกรมแบบนี้โชว์ขึ้นมานะครับ ให้เรานะครับเลื่อนเมาส์นะครับไปที่ Google Chrome จากนั้นนะครับ คลิกขวาที่ Google Chrome หนึ่งครั้งนะครับ ก็รอให้เมนูแบบนี้ขึ้นมา เมื่อมีเมนูแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์ไปที่คำว่า Send to นะครับ ตรงนี้เนาะในเมนูนี้นะครับ เมื่อเราเลื่อนเมาส์มาที่เมนู Send to แล้วนะครับ ก็เลื่อนเมาส์ไปที่ เมนู Desktop นะครับ หรือว่าไอคอนสีฟ้าหน้าจอแบบนี้นะครับ เมื่อเลื่อนเมาส์มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ให้เราคลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่เมนูนี้เลยนะครับ ก็คลิกไปเลย เมื่อเราคลิกไปแล้วนะครับ ก็จะมีไอคอนขึ้นมาที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะครับ Google Chrome ก็กลับมาอยู่หน้าจอของเราแล้วนะครับ ทีนี้ก็ปิดไปเลย นะครับ ปิดไปเลย จากนั้นก็เราสามารถเปิดใช้งาน Google Chrome ได้ตามปกติแล้วครับ อันนี้ผมก็จะดับเบิลคลิกเพื่อเปิดใช้งานของ Google Chrome นะครับ ก็รอให้โปรแกรมรันขึ้นมาหรือว่าเปิดขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้ความเร็วการเปิดโปรแกรมก็ขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์ว่าคอมพิวเตอร์เราจะเร็วขนาดไหนหรือว่าสเปคเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์ อันนี้ก็จะเปิด Google Chrome ได้แล้วนะครับ ทีนี้ผมขอปิดไปก่อนนะ นะครับนี่ก็เปิด Google Chrome ได้ตามปกติ ส่วนข้อความตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกเดี๋ยวผมแนบไว้ให้ ที่ ใต้คลิป วิดีโอหรือว่าอธิบายไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็สามารถคัดลอกแล้วก็เอาไปวางในแว่นขยาย แล้วก็ทำตามคลิปได้เลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ โอเคครับสำหรับใครที่ยังทำตามคลิปวิดีโอ แล้วมันยังไม่มาไอคอนยังไม่มานะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีต่อไปนะครับว่าเราจะทำยังไงต่อนะครับ ว่าจะเข้าไปแก้ปัญหา ยังไงต่อในวิธีถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณผู้ที่ติดตามมาตลอดนะครับ แล้วก็ สมาชิกใหม่ที่เข้ามาติดตามกันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ก็ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆผู้ชมทุกคนนะครับ บ้านโปรแกรมนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกัน วิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบายครับ